สวัสดีครับ มื้อนี้มาหาเห็ดยามคืนนะครับ เด้อ เหล่าใหญ่ เพิ่นเอิ้นว่าเหล่าใหญ่ เหลืองอ้อยๆ เห็นแล้วดอกหนึ่ง นี่ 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 นี่ไง เห็นแล้ว นี่บังอยู่นี่ นี่ดี ดอกหนึ่ง เห็ดระโงก โอ้ เห็นแล้วสอง นี่ นี่ ใส่ใบตอง ดอกสอง ดอกสองแล้ว สองดอกแล้ว เป็นหมู่บ่ บรรยากาศรอบๆ เงียบคัก เงียบคัก หลงบ่เนาะบัดนี้เนาะ มืดคัก ลุยเดี่ยวเลย ชมบรรยากาศตอนกลางคืน โอ้ นี่บานมัน บานมัน โอ้ย บานบักใหญ่หนึ่ง น่า เจอแล้วครับ บาน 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 ระโงก นี่ นี่ ลงไปเลย บ่ต้องย้านนะ ย้านบ่ได้กิน ฮ้อนแล้ว ฮ้อนแล้ว อุ้ย เห็นอีกแล้วไข่หนึ่ง <coughs> นี่ นี่ ไข่หนึ่งนี่ เออ เหลืองอ่อยๆ เลย มีหมูนบ่ เหลืองอ่อยเลย เหลืองอ่อยเลย โอ้ย นี่ไข่หนึ่ง ไข่หนึ่ง ไข่หนึ่ง ขาวนี่ ขาวนี่ นี่ โงกเหลืองที่นี่ โงกเหลือง ว้าย อู้ สองไข่ เรียงกันเลย จิ้มขึ้นมา จิ้มขึ้น จิ้มขึ้นมาสิ สองไข่แท้ๆ เลย แม่นบ่ ยุ่งก่อน กระตา ยังเว้นบ่ทันคน ลุยยามคืนเลย แล้วเราใหญ่ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว โอ้ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว ละโงก ละโงกเหลือง ของแท้ ของแท้เลยนี่ ละโงกเหลือง อ้าย ไข่งามคัก ลงไปเลย ไข่หมูมันคือบ่มีวะ โอ้ นี่ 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 เป็นไข่ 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 นี่ โอ้ นี่ นี่ เอ้า นี่แหละ อุ้ย พี่ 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 ฉันผ่านนี่พี่ ฉันผ่านนี่พี่ นี่ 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 ไข่มันพวก ไข่มัน นี่ นี่ เออ ละโงก นี่ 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 ไข่หนึ่งนี่ นี่ นี่ ละโงกเหลือง มันสอดของเหลืองเลยนี่ นะ นี่
เป็นสามไข่หนึ่งตัวนี่ โอ้ อิหยังวะ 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 ตัวอิหยังวะ ชัดๆ ตัวอะไรวะ วิ่งไปตรงนี้วะ หนูหรือไง หนูบ่วะ มันแวบไป เสียงหยังวะ เสียงหนู เสียงหยังวะ ขวกๆ วะ โอ้ย นี่ไข่หนึ่ง ไข่หนึ่ง ไข่หนึ่งกำลังเป็นไข่ สอง สองไข่ นี่ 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 โอ้ย กำลังแตกเกิบ ว้าย โอ้ย มื้ออื่นจันผ่าน นี่ เกิบหนึ่ง โอ้ย ไข่หน่อยโพด
อวยโง่กลับอันนี้ อวยกลับ อวยกลับ มีน้ำแล้ว โอ้ย มีต้นไม้ทั้งหัวเต็มเลย ว้า หมาก็หอนเพราะหมาบัดนี้ เอาเบิ่ง หมาหอนอยู่ไกลๆ หอนลงไป หอน หอนลงไป เฮาก็หาเห็ดไป